นะคะ วันนี้ เราเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ในหัวข้อเรื่องวินิจสารภาพพุทธอุปมาค่ะ จากบทเรียนเรื่องราชาธิราชนะคะ ตอนสมิงพระรามอาสานะคะ นักเรียนเรายังคงใช้ แบบเรียนเรื่องเดิมนะคะ นักเรียนอ่านทบทวนในเนื้อหาบทเรียนด้วยนะคะ การวินิจสารนะคะ ภาพหรือภาพพจน์อุปมานะคะ เราจะมาเรียนรู้กับการใช้อุปมาค่ะ อุปมาเป็นการใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบนะคะ ให้เห็นภาพพจน์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งมักจะมีคำว่าดัง เหมือน ดุจ ในข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบนั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นซนเหมือนลิง ซนเหมือนลิง ขาวเหมือนสำลี ร้อนเหมือนไฟ การเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยที่การเปรียบเทียบอุปมาที่ครูยกตัวอย่างมานี้นะคะ นักเรียนคงจะเคยเห็นบ้างแล้วนะคะ เรามาดูพร้อมๆกัน ภาระงานนะคะที่เรานักเรียนจะต้องทำมาส่งครูนะคะ ครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างอุปมาเปรียบเทียบจำนวน 10 ข้อ บันทึกลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นดำเหมือนถ่าน นักเรียนไปหาไปรวบรวมมานะคะ ดูจากในพจนานุกรม หรือใน Google หรือในหนังสือเรียนก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ 10 คำนะคะ บันทึกลงในสมุดแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะนักเรียน ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ